สวัสดีครับ ผมสวน RC นะครับ วันนี้นะครับเราจะเอารถเกี่ยวมาซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเกี่ยวข้าวฤดูหนาวนะครับ นี่ครับ เราจะทำการซ่อมงานนะครับ หักไปหลายอันนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะครับ นี่เห็นเนี่ยครับ แล้วก็เราทำการนี่ครับ หักออกมาเลยครับ เดี๋ยวทำการซ่อมแซมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จนะครับ เราจะทำการเทสระบบทั้งหมดนะครับ แล้วก็บำรุงรักษาเพื่อแท็กนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราทำการเชื่อมแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ ถอดนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ นี่นะครับ หมุนขึ้นมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเชื่อมตรงนี้นะครับ สองจุดนี้ที่หักนะครับ เอาละครับ เชื่อมก่อนครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เชื่อมงาเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับที่เราซ่อมนะครับ เห็นไหมครับ เรา เปลี่ยนหลายตัวครับ หักหลายตัวครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราทำการใส่แป๊บนะครับ ใส่น็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ ทำการใส่น็อตนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ เราทำการเชื่อมตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เชื่อมใหม่นะครับ ใส่น็อตตรงนี้แป๊บนะครับ แน่นไปครับ เอาละครับเราทดสอบหมุนดูนะครับ เอาละครับหมุนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฉีดน้ำมันข้อโซ่ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานนานแล้วครับ เดี๋ยวฉีดสองข้างนะครับ ตัดตัดตัดเครื่องก่อนครับ ฉีดข้างครับ ก่อนจะลงงานนะครับ เอาละครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับบูทหลุดหลวมครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใส่ครับ ตัวนี้ใบจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ การตัดจะ ไวขึ้นครับ ตอนนี้นะครับเราเช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะครับติดเดี๋ยวเราทดสอบเกี่ยวกันครับ เปิดระบบหมดนะครับ เครื่องทำงานครับ ตัวใบหมุนแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราทดสอบเกี่ยวกันครับ เราไปลงดูใกล้ๆครับ ตัด โอ้ครับเปลี่ยนมาใหม่ตัดดีมากครับ โอ้เกี่ยวดีครับ ดูครับ เกี่ยวดีมากครับ โอ้เกี่ยวดีครับ เปลี่ยนงามาใหม่นะครับ ดูครับ เกี่ยวสบายเลยครับ เดินไวครับ โอ้เดินไวได้สบายครับ เกี่ยวสบายเดินไวครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวได้ เก็บงานได้ดีมากครับ ครับเกี่ยวสบายครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทดสอบเกี่ยว ใบเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เกี่ยวได้ดีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวข้าวจริงๆกันอีกทีนะครับแต่ว่าเราต้องไปทำการปลูกข้าวก่อนนะครับ ก็ วันนี้เราทดสอบระบบก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ